สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พ่อพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เข้าป่าหาเห็ด
หาเฮ็ดมื้อนี้ บ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อนี้
ฝนตกพี่น้องเราบ่ได้เกี่ยว
โอ้ยเฮ็ดเฮ้ย เฮ้ย
อืมมีแต่จุ่มงามๆ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วพี่น้อง คือหมูน้อยแท้
จักเมื่อกี้เขาว่าคือหมู่ใหญ่แท้ของเขาหั่น อื้อหือพี่น้อง งามพี่น้อง นี่ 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 หุ่น
อืมยังจุ่มๆหนึ่ง
จะจู น้ำ มวนกรุ๊บคันแน่น จุ่มไปจุ่มเฮ็ด ดินทรายพี่น้องเลย ดินยาวๆแล้ว อือหือ
คือเอาตีนมันสั่นแท้
เอานะ พอแล้ว มีให้เดือนหน่อยอีก โมสันนอกสันไป
มาเก็บนำกันพี่น้องหมุดจอออกมา เสียแต่มันหมูบ่ใหญ่
เขาทำแม่เก็บหน้าหมูใหญ่เลย
เมื่อละโทรให้มาเอานะเนาะ
ข้างในแต่ยังจุมีน้องเลย หักกันเลอะตัวนี้ สุดเลย
เป็นตาสีพอแกงอยู่ค่ะแนวนี้พี่น้อง
ดอกนะพี่ เอามาเห็นอีก
เอา
อ๋อจุ่มใหญ่เฮ้ย
เจออีกแล้วพี่น้อง อืม
พูด
อืม
ตรงนี้ช่วย น้ำไปหอดพูด
เฮ้ยนี่เด้น่ะจูมันน่ะเฮ้ย
นี่นี่แห้งนี่จะจุ่มงามนี่พี่น้องนี่ นี่จุ่มใหญ่
อืม มันกำลังออกพี่น้อง เฮ้ยนี่นะนี่เฮ้ยนี่ นี่
นี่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 เห็นไหม
นี่นะนี่ กำลังจุ่มสัมพ่อเขาเจ้าเขี่ยเห็นแต่หมองเขาเจ้าเขี่ย
เอาก่อนเอาตัวนี้ก่อน นี่ตัวนี้ป๊อดทุก
เอ้าไก่ป่า
ไอ้ป้าครับบินนี้บาดป๊อดตัวพี่น้อง จุ่มเฮ็ดนะ
จะเก็บใส่หมองเก่า มันสิบ่ออกหมดแล้ว
เป็นเจ็ดสองเก้าไปเลย
คันเก็บกองไว้หมองเก่าเลยปีใหม่มาแล้วมันบ่ออกพี่น้อง
เก็บเห็ดตัวไข่ปลา
อืมเฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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  อืมเลี้ยวมาผัดจุ่มจุบูจุบูอยู่ อืมพี่เฮ้ยมาเก็บพี่ก่อน
อ้าวเนาะบ่ได้เก็บจักเทื่อนะ
นี่นี่นี่ อืม พี่น้อง
กำลังพ้น
กำลังพ้นขึ้นมา
นั่นพ้น
กระต้าหอดบ่เอามา
ใส่มือเอา
เขี่ยหาเลย
ใส่
นี่นี่ นั่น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  น่ะมันกำลังพ้น นี่เฮ้ยในหมองเจ้าเขี่ยออกนี่ น่ะ
เอา อือหือสิเนาะ
ม่วนไงง่องพี่น้อง
ปวด โอ้
มีแต่ดอกงามๆ
ย หักกันเลยพี่น้อง
ตะสะอ่อนพี่น้อง
ใช่ เจาะดูใส่มัน มีว่าใช่
นี่เฮ้ย นี่พี่น้อง โอ้ยมันคือยังแหนนแท้ อืมพี่น้อง ดอกเค้กพี่น้อง อืม นี่ให้ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวครับ
นะให้ดอกนะช่องดอก
อืมโอ้โห
อืม
ดูตาก่อน
เอากระตาก่อนว่าสั้น
นี่ คืออยู่คะแนนอยู่แกงนะคะแนน
หมดจอมาพี่น้องหมดจอมาเก็บใส่กัน บ่อยากว่าดังพี่น้องยันมือที่สามมา
มีดอกเลยเขาจะเอาเกี่ยวเขา
นี่นะนี่พี่น้อง ดอกเข็ดนะ เขียมด้วย
เริ่มก็เกิด
นั่นดอกนั่น โอ้ยเสียมถือนั่นเฮ้ยยังดอกหนึ่งนั่น
จุ่มเห็ดนะพี่น้องมึงดีกว่า
จูมใหญ่ๆเนาะ
อือหือเน้นเลย
รออยู่ในนี่นะ นี่ในแคมเซียมจ้ะนี่มันสิถือแล้วนี่
ใช้
นี่ นะ
นี่จ้ะ
หนะนะดอกเคสนั่นนี่
อืม ไม่สิเห็น จะติดเงาเลยนี่นี่โอ้ย
อืม พี่น้อง
บ่เห็นบ่
โอ้ยหมุนซ้ำพี่น้องเอ้ย
อือหือ
โอ้ยเฮ้ยเจ้ากระซับให้มันขาดนี่
ว่าเห็นขาดนะเจ้าของดึงมา
อืมพี่น้อง หอนไงง่อง เก็บยาวไปพี่น้อง
ยาวลายหัก เบิ้งสิเอาดอกงามๆนี่พี่น้อง นี่ ขนาดมาว่าอย่างหาถือเสียม จะ
ของอันหญ้าเก็บมีแต่ดอกบานๆ
ว้า ว เจ้าเบิ่งดีกว่าพี่น้อง ใส่กันเด้อแม่นเฮ็ดปวกอยู่บ่นี่นะ
เดือนสิบสองเลยพี่น้องเอ้ยยังได้กินเห็ดปวกเซยอยู่ปีนี้
มันดอกใหญ่แท้
อืมงามไหมลบเอาเด้อพี่น้องเอ้ยงามไหมก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
อืม
หมุนป่าเห็ด มันก็แนวนี้แหละ
เอาเก็บดอกบานนะครับ
ยังอยู่ดอกหนึ่งนั่น
ใช่ มันร้ายมันออกมันออกหมดขนาดเนาะ หมู่หนึ่งพี่น้องอันนี้
มันลามไปเนาะ พี่น้องในลายเติบเลย
หมู่บ่ใหญ่เท่าใดอันนี้ หมู่ธรรมดา
เฮ็ดหญ้าหามาไว้พี่น้อง
หลัก
เพิ่นมาเก็บใส่กระตาเพิ่นเชย บอกใคร
ไว้สอนเนาะ
พอดีได้กระตาหนึ่ง
ผสมกับของเฮา
มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆของหญ้านะ
แล้วเขาจะหักอะไรเนาะ
เราหักเอา เก็บใส่มันเบิด
อันนี้คือ
อีกสามดอกสี่ดอก
เอาดี
ได้กระตาหนึ่งพี่น้อง มาเอาของเขาใส่ดอกจึงได้กระตานี่ก็ได้ ของเขาน่ะได้ครึ่งตา หญ้าเราไปหาเห็ดบ่จัก เทียงนา อันนี้เราจักตอกสีซานกระตา เราซานอีกแล้วบ่จักเนาะ
ครึ่งหนึ่ง อ้อ
มาหุบเอาเห็ดเจ้าเสยแม่เอ้ย
อ้อ
ใครอันมาหุบเอาเห็ดเจ้าเสย